มันไม่สำคัญหรอกนะว่าด้านล่างเวทีฉันจะเป็นใคร ที่ทุกคนรู้ก็คือ
หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวจะเช็คอีกครั้งแล้วนะคะ
เช็คไฟทั้งหมดหน่อยสิ
เมื่อฮานาบิก้าวขึ้นอยู่บนเวที ฉันก็คือฮานาบิยังไงล่ะ เธอนี่เอง หน้ากากสุดที่รักของฉัน ตอนที่ฉันมีความสุข เธอก็ยิ้มแย้มไปด้วยกัน ตอนที่ฉันโกรธ เธอก็ยังเผยรอยยิ้มออกมา ตอนที่ฉันเสียใจ เธอก็ยังคงยิ้มอยู่เหมือนเดิม เธอเป็นเหมือนผ้าคลุมหน้าที่ฉันเข้าไปซุกซ่อนได้ ผู้ที่สวมผ้าคลุมหน้าต่างหากล่ะ ถึงจะเป็นฮานาบิ เธอนี่เอง หน้ากากสุดที่รักของฉัน ตอนฉันมีความสุข เธอยิ้มแย้มไปด้วยกัน ตอนที่ฉันโกรธ เธอก็กรีดร้องไปด้วยกัน ตอนที่ฉันเสียใจ เธอก็ร้องไห้ไปด้วยกัน เธอเป็นเหมือนดั่งกระจกที่ส่องสะท้อนตัวของฉัน ผู้ที่อยู่ในกระจกสิ ถึงจะเป็นฮานาบิตัวจริง เธอนี่เอง หน้ากากสุดที่รักของฉัน ตอนที่ฉันมีความสุข เธอกรีดร้องออกมา ตอนที่ฉันโกรธ เธอกลับร้องไห้ออกมา ตอนที่ฉันเสียใจ เธอกลับยิ้มแย้มออกมา เธอเป็นเหมือนใบหน้าที่จดจ้องฉัน ฉันไม่ใช่ฮานาบิ คนที่เป็นฮานาบิก็คือฮานาบิยังไงล่ะ ดังนั้น เมื่อฉันรู้ว่าชีวิตของฉันเป็นเพียงแค่การแสดง ฉันก็อยากจะลงจากเวที เพราะด้านนอกของเวที จะเป็นเวทีที่ใหญ่ยิ่งกว่ายังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ ใครเอ่ยคือฮานาบิ ตัวจริงกันนะ